กราบสวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกครั้งกับ Channel Me Rider นะครับวันนี้อยู่ในช่วงของน่ากินน่าเที่ยวนะครับผม พอดีว่าวันนี้มีร้านกาแฟเปิดใหม่อยู่ใกล้กับวัดร่องขุ่นนะครับเนี่ยวัดร่องขุ่นอยู่ตรงด้านนู้นเลยนะครับอยู่ตรงข้ามเลยนะครับวัดร่องขุ่น แล้วเป็นร้านเปิดใหม่นะครับชื่อร้านกาแฟก็นะครับ GreenhutCafe นะฮะผม เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าร้านหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของร้านแนะนำร้านให้เรารู้จักกันดีกว่านะครับผมรีบไปข้างในดีกว่าร้อน เข้ามาแล้วนะครับ ดึงดึงดึง ดึงปุ๊บ เราก็ต้อง วัดอุณหภูมิตามสถานการณ์ตอนนี้วัดด้วยครับตากล้อง ต้องเดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณน้องอาร์ตด้วยนะครับที่มาเป็นตากล้องในวันนี้นะครับหลานชายสุดที่รักของผมเองนะฮะ เข้ามาเลยครับผมสวัสดีครับเดี๋ยว
ค่ะ
รบกวนนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
ติดไมค์หน่อยครับ
ติดไมค์นะคะ
ครับผมพอดีแวะผ่านมาครับผมก็
ค่ะ
เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้เองเนาะร้านกาแฟ
วันนี้วันที่8 ครบวันที่ 8 พอดีเลยค่ะ
วันนี้วันที่ 8นะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตรบกวนช่วยแนะนำพาเดินชมร้านแล้วก็แนะนำของอะไรเครื่องดื่มในร้านให้หน่อยนะครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะเริ่มจากอะไรดีเอ่ย
เริ่มจากไหนดีเอ่ย เอาข้างหน้าเนี่ยเดินผ่านมาแล้วดูเค้กเนาะดูเค้ก
<laughs> ดูเค้กค่ะแนะนำเค้กไหมคะ ค่ะ
เค้กครับเค้กไม่ใช่สาว อันนี้เป็นอะไรบ้างครับผม
เป็น Japanese cheesecake ค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นที่แบบลูกค้า
Japanese cheesecake นะครับ
กินกันแล้วจะชมว่าอร่อยเพราะเราใช้แบบว่าส่วนผสมวัตถุดิบจากฝรั่งเศสเลยค่ะ
ครับผมรสชาติออกแบบยังไงบ้างกันเนี่ย
จะออกนุ่มๆอ่ะละลายไปในปากอะไร
อ๋อโอเค
ครีมมูสจะอร่อย
ครับน่าทานนี้ราคาเท่าไหร่ก้อนหนึ่ง
ลูกค้าชอบกลมกล่อม อันนี้ก้อนเล็ก65 บาทราคาน่ารักค่ะอันนี้ก้อนใหญ่
65 บาทราคาน่ารัก อันนี้เป็นก้อนใหญ่เท่าไหร่ครับผม
175 บาทค่ะ
175 บาทเนาะ
ค่ะอันนี้แอปเปิล
แอปเปิลข้ามไปก่อนไม่เป็นไร
<laughs>
นี่ด้วยมีตุ๊กตานะตุ๊กตาด้วยดูดิ
ที่การ์ตูนตุ๊กตาหมี
มีตุ๊กตาหมีด้วยอันนี้อะไรครับผม
ค่ะ เป็นขนมปังไส้หมูหยองค่ะ
ขนมปังไส้หมูหยอง
ค่ะจะเป็นวัตถุดิบมาจากฝรั่งเศสเหมือนกันของน้องที่ทำ
โอ้ย เป็นของนอกเลยอะ
ค่ะใช้ของพรีเมียมหน่อยนึงอะค่ะ
สุดยอดแล้วน่ารักด้วยเนาะเนี่ย
น่ารักด้วย <laughs> เอาไว้จิ้มพุงลูกค้า
เป็นตุ๊กตาเนี่ยน่ารักนะครับนี่เท่าไหร่ครับผม
ค่ะ ตัวนี้120 บาทค่ะค่ะจริงๆมีน้องจะเปลี่ยนเสื้อเป็นสีเขียวมีสีเขียวกับสีชมพูสีชมพูหมดไปแล้วใช่ไหมคะหมดไปแล้ว
120 บาทนะครับ สมมติว่าสีชมพูหมดแล้วเนี่ย สั่ง
สีอะไรดี
สีอะไรดีได้ไหม ได้นะ
<laughs> มันต้องพรี
ต้อง pre-order ก่อนเนาะ
เพราะว่าค่ะค่ะเพราะว่าเวลาจะสั่งน้องเขาน้องเขาทำได้แค่วันหนึ่งไม่เกิน7ตัวให้
โอเค ต่อมานี่น่าจะเป็นบราวนี่หรือเปล่าบราวนี่
ต่อไป ช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเค้กช็อกโกแลตเค้กช็อกโกแลตค่ะ
เค้กช็อกโกแลตนะครับน่าทานมากเลยนะ
ค่ะ น่าทานค่ะอ้วนด้วยเค้ก75
วันนี้ก้อนเท่าไหร่ครับเนี่ย
บาทเองค่ะ
75 บาทนะครับ
ค่ะทานคนเดียวอาจจะไม่หมดต้องพาเพื่อนมาทานด้วยชิ้นใหญ่
ตากล้องทานหมดไหม โอ้พยักหน้าเดี๋ยวจัดทานลงมาทานลงมา
<laughs> หมด แต่กล้องบอกว่ามา ข้างล่างนี่ก็เป็นชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะตรงนี้ก็ตัวนางเอกเลยค่ะ
ชีสเค้กหน้าไหม้
ค่ะชิ้นละ75 บาทค่ะ
ชิ้นละ75 บาทเหมือนกันนะครับ
ค่ะส่วนอันนี้ก็เป็น เครปเค้ก rainbow ตัวนี้ก็มาใหม่ค่ะน้ำร้านซอสราดซอสเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ
นี่ อ๋อราดซอสท็อปปิ้งเป็นสตรอเบอรี่ให้อีกทีหนึ่งนะครับโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ให้ลูกค้าราดเองอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
อร่อยชิ้นเริ่มเลย
น่าทานน่าทาน
ค่ะ
โอ้ลักษณะหน้าร้านลักษณะร้านตกแต่งเนี้ยก็คือดูสวยงามดีนะครับผม
จะ ค่ะขอบคุณมากค่ะจะเป็นแนว
นี่
Nordic style แล้วก็ ให้แบบว่าคอนเซปต์ร้านแบบโปร่งๆโล่งๆนิดนึงอะค่ะให้แบบมานั่งแล้วแบบรู้สึก relax ผ่อนคลาย
นี่คือเข้ามาแล้วรู้สึกสบายตาแล้วก็ดูมันโล่งๆดู
ต้นไม้ก็อยากจะเยอะๆหน่อยดูโล่งๆเป็นกระจกแล้วเรา
บอกไม่ถูกมันดูโล่งมันดูสบายครับสบายตา
จะได้ take view ด้วยไงคะ take view วัดร่องขุ่น
นี่เพื่อนเพื่อนนั่งอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ดูวัดนั่งวัดดูวัดร่องขุ่นได้ด้วยอ่ะ
ได้ <laughs> take view ด้วย
มีอะไรอีกอ่ะ
ค่ะ
ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ
ค่ะ
อันดับหนึ่งของเชียงรายอ่ะ <laughs> โอ้นะครับนั่งได้เลยยาวๆ
ค่ะ ต้นไม้ก็จะเยอะๆหน่อยพวกนี้พี่ก็ปลูกไว้เองเป็นคนชอบปลูกต้นไม้
เข้ากันเข้ากันนะครับอุ้ยดูโคมไฟสวยมากเลย
ค่ะ <laughs> จะยาวหน่อย
เห็นไหมเห็นไหม
จะยาวหน่อยหนึ่ง นี่ก็จะเป็นมุมที่ลูกค้าชอบมาถ่ายรูปนิดนึงเพราะว่าถ่ายกับมอนสเตอร่าแล้วก็ข้างหลังจะเป็นโลโก้ร้านทางเนี้ยค่ะ ตรงนั้นนะคะ
มุมถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะฮะ
มุมถ่ายรูปอีกที่หนึ่งค่ะ
ได้เท่าที่สังเกตดูว่าถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะ
ได้ทุกมุมเลยค่ะ
ได้ทุกมุมจริงๆนะ
พี่ยังถ่ายไม่ครบมุมเลย
คือก่อนจะเกิดร้านใหม่ตรงเนี้ย
ค่ะ
พี่เขามีร้านเก่าแล้วผมก็มา
อ่าใช่ใช่
ผมเคยมาแล้ว
ค่ะ
พอทำเสร็จแล้วปุ๊บอยากเข้ามาเลยมันดูสวยงามมากเลยนะฮะเนี่ย
เนี่ยถามมาตลอดค่ะพี่เปิดย่างเปิดย่างอย่างเงี้ย
จะมารีวิว <laughs> โอเค
จะมารีวิวลง YouTube ยินดีมากๆเลยค่ะไปชมข้างในกันเนาะ
ครับ นะ
ค่ะ
ไม่ได้มีแค่เค้กใช่ไหมครับ
มีกาแฟ
มีเครื่องดื่มด้วย
ค่ะเครื่องดื่มก็จะเป็นกาแฟ
เดี๋ยวลองแนะนำหน่อยครับว่ามีทางร้านมีอะไรบ้างเนาะ
ค่ะก็จะเป็นกาแฟนะคะกาแฟสดนะคะเราจะมีสอง เมล็ดกาแฟสองอย่างด้วยกันก็คือคั่วเข้มแล้วก็คั่วกลางค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ ของดอยช้าง
อันนี้เพื่อนๆสั่งเมนูอะไรก็เลือกได้ใช่ไหมครับว่าจะเอาคั่วเข้มคั่วกลางอ่า
เลือกได้ค่ะ ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเย็นนี่เดี๋ยวเราเลือกให้เองเพราะว่ามันต้องคั่วเข้มไงค่ะส่วนใหญ่คั่วกลางนี่ก็คือสำหรับถ้าคนจะกินเย็นแล้วเขาแบบไม่ชอบกาแฟรสเข้มไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ใช้ทำหลอน
อืม อืม เดี๋ยวทางร้านจัดการให้
ค่ะ
เนาะ
สมูทตี้ก็มีค่ะ
มีเป็นพวกสมูทตี้ด้วยนะครับผม
สมูทตี้เป็นไซรัป เป็นไซรัปผลไม้พีชสตรอเบอรี่กีวี
อืม
ใช้ทำอิตาเลียนโซดาได้ด้วยนะอร่อยนะคะ
ทำอิตาเลียนโซดาได้ด้วยนะฮะ
ค่ะไอ้ตัวนางเอกเลยก็คือ Orange Fresh Espresso ตัวนี้จะเป็นเราจะใช้น้ำส้ม
Orange Fresh Presso นะครับ
เปรสโซ่ค่ะจะเป็นน้ำส้มอยู่ข้างล่างและข้างบน top ด้วย มันเหมือนอเมริกาโน่อะเหมือนแบบว่า
อืมเข้าใจละ
black coffee ไม่ผสมอะไรเลยฮะแล้วลูกค้ากินเพื่อสุขภาพด้วยนะ
ครับผม
เมนูเพื่อสุขภาพลูกค้าจะชอบค่ะ
เมนูเพื่อสุขภาพนะครับผม
พี่ก็กิน
มีสมูทตี้มี fruit juice นะฮะ fruit shake เนี่ยเนาะอ๋อ
<laughs> ค่ะชุสค่ะ นะคะแล้วก็
อ่ะเดี๋ยว ถ้าเมนูอย่างเมนูกาแฟเนี่ยเริ่มต้น
เป็น ค่ะ
กาแฟร้อนเริ่มต้นที่เท่าไหร่อ่ะ
กาแฟร้อนเหรอคะ40 40เอสเปรสโซ่40อันนี้เป็นเมนูเก่านะคะต้องขอโทษทีเพราะว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่สั่งทำเมนู
<laughs> โอเค
พี่สั่งทำเมนูยังไม่มาค่ะ
เริ่มต้นที่40 บาทกาแฟร้อนเนาะแล้วก็กาแฟเย็นนะครับ
ค่ะค่ะ กาแฟเย็นเริ่มต้นที่60
เริ่มต้นที่เท่าไหร่
บาท 96 ปอนด์ค่ะนะคะตรงนี้
60 บาทครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่เครื่องดื่มด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีอาหารการกิน
ใช่ใช่เรามีผัดไทยผัดไทยกุ้ง
อ่า นี่ตัวอย่าง
ค่ะ
นะครับว่ามันเยอะมากนะ
ว่าค่ะแล้วก็มีข้าวผัดกุ้งข้าวผัดหมูข้าวผัดไข่อย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรอีกครับผม อืม
ก็เชฟก็เป็นคนเดิมจากที่ทำร้านตำตำแซ่บอ่ะคนเดิม
อ่า ใช่ใช่
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิมและร้านน่านั่งมากขึ้นด้วย
นั่ง <laughs> นั่งมากขึ้นอันนี้ด้วย
บรรยากาศภายในร้านนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบว่าพี่ ตอนแรกก็ช่างสถาปนิกเขาก็ให้จะให้เป็นแบบพื้นพื้นแบบเรียบเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่บอกว่าถามเขาว่าตรงนี้ทำเป็นรูปบ้านได้ไหมพี่อยากได้
อ๋อ
feel แบบว่าเหมือนอยู่บ้าน
อืม
เหมือนอยู่บ้านเหมือนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็เป็นตัวจริง
ออกช่วยออกแบบเอง
<laughs> ค่ะ
เฮ้ยสวยดีเนาะสวยดี
นิดนึง ค่ะมันก็คือมันมีอะไรที่น่ามองอะน่าสนใจกว่าที่จะเป็นแบบกระจกสี่เหลี่ยมธรรมดา
ใช่ ใช่ครับผม
ค่ะแล้วก็จะได้แบบแอบโชว์ต้นไม้ที่ตัวเองปลูกไว้ด้วยนิดนึง
สวยงามเลย ใช่ อ่า
ข้างนอกก็โซน outdoor เดี๋ยวใครชมเนาะ
ครับผม เดี๋ยวเราไปชมเดี๋ยวเราดูด้านในก่อนเนาะโอเค
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ถ่ายรูป
ที่ถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะครับ
<laughs> ต้นไม้จะเยอะๆหน่อยเดินแต่ละมุม
อ่า
ทุก3 เมตรนะ
นั่งก็ได้ยืนก็ดีนะตรงนี้นะ
นั่นก็ได้ยืนก็ดีเอาไว้ถ่ายรูป
เฮ้ยสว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 ยเนี่ย
มุมมหาชนค่ะ
โอ้ย
ลูกค้าจะชอบมาถ่ายรูป
สุดยอดสุดยอด
ที่มีตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ไว้ถ่ายรูปต้นไม้แล้วก็
นี่ถ่ายรูปอีกแล้ว
<laughs> มุมถ่ายรูปจะเยอะๆหน่อยลูกค้าจะชอบ
อืม
ค่ะตรงนี้ก็ทำแบบเป็นก็มีลูกค้าหลายคนนะบอกว่าทำกรอบอย่างนี้จะเอารูปอะไรมาติดบอกไม่ติดค่ะทำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าอยากจะให้ข้างหลังมันแบบ มีเรื่องราวนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะมินิมอล
เอางี้ถ่ายไปก็ได้แล้วเพื่อนๆเอารูปเพื่อนๆอ่ะ ตัด ใส่กรอบไปเลยเนาะเอ้ยสวยดีอ่ะ
<laughs> เอาไปเถอะกัน
เออเจ๋งอ่ะ
<laughs> ค่ะเพลงก็จะเปิดเป็นแนวเนี้ย soft ๆแบบจิบกาแฟอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับออกแนว soft ๆนะฮะ ครับ
อ่าค่ะ
ร้านสวยงามนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้แอบเห็นพนักงานต้อนรับสีขาวหนึ่ง
มานี่ค่ะ
เห็นน้องหนึ่ง นี่มีพนักงานต้อนรับด้วยนะ
<laughs> ฟิน อันนี้ ค่ะอันนี้เป็นดาราของร้านเลยนะคะเขามี FC เลยนะ
นี่ ดาราของร้านน่ะ นี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อน้องฟินฟินค่ะ
น้องฟินฟินฟินเวอร์
ฟินเวอร์
น้องน่ารักอ่ะ
เพิ่งไปอาบน้ำมาเมื่อกี้มี FC มานั่งรอ 2-3 โต๊ะอะค่ะ
โอ้ FC มานั่งรอ
มาถึงเมื่อกี้ติดกล้องฮัลโหล่
นี น่ารักครับผม
ฮัลโหลท่านผู้ชมก่อนฟิน
น่ารักมากเลยครับน้องฟินฟิน
ค่ะน้องฟินฟิน3 เดือน
น้องโอ้โห3 เดือน
ค่ะอายุ3 เดือนอ้วนกินเก่ง
น่ารัก อันนี้
กินอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าลูกค้ามานี่ห่วงไหมครับ
ไม่ห่วงค่ะไม่ห่วงไม่ห่วงให้ลูกค้าเล่น
ไม่ห่วงนะ จับหกคาเมนตีลังกาได้เลยเนาะไม่ใช่
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
ล้อเล่นนะล้อเล่น น่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยทำงานต้อนรับ
ไหนคะเขาจะ entertain ลูกค้าเขาจะเล่นเป็นไม่ตื่นคนอย่างเงี้ย
ยังกับ คาเฟ่แมว <laughs> ช่วย entertain ลูกค้า
โอ้ยมีตัวหนึ่ง ไม่ห่วงเลยชอบให้ลูกค้าเล่นทาสแมวหรืออย่างเงี้ย
ครับโหมีเครื่องกาแฟด้วยนะฮะ มีเครื่องกาแฟด้วย
ค่ะ สีขาว
นี่แนะนำได้ไหมครับแก้วแต่ละอย่างใช้ทำมันยังไงบ้างครับเนี่ย
อ๋อค่ะได้ค่ะอันนี้พี่เบียร์
อันนี้สำหรับลูกค้า take away หรือเปล่าครับกับ
ค่ะ take home ค่ะใช่ค่ะ take away นะคะเราจะมีเป็นแบรนด์ของเรา
แก้ว กระดาษเนาะ นี่ลูกค้า take away นะ ครับ
พี่ชอบสีเนี่ยสี cool grey มันเข้ากับร้านด้วยค่ะ
ครับ ใช่ใช่
ใช่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเล็กๆเนี่ยเป็นแบบว่าเอสเปรสโซ่ร้อน
สำหรับเอสเปรสโซ่ร้อนนะครับ
ค่ะเราจะ warm เอาไว้อยู่ตรงนี้ warm แก้วให้มันอุ่นๆใช่
อ๋อ warm แก้วไว้บนเครื่องด้วยนะฮะ
กินกาแฟจะ
เอสเปรสโซ่ร้อน
คือค่ะ แล้วก็
แก้วสวยงามมากเลย
แก้วเล็กๆนี่สำหรับไว้ใส่เวลาลูกค้าเขาขอนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอนมเพิ่มขอน้ำผึ้งแยกน้ำผึ้งให้อย่างเงี้ยค่ะ
ขอนมเพิ่มนะฮะ ครับผม นี่ขอได้ขอได้
ส่วนแก้วนี้ก็จะเป็นคาปูชิโน่ลาเต้
คาปูชิโน่ลาเต้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็จะเป็น
ก็เป็นโทนสีเทานะครับผม
เราพยายามจะคุมโทนให้เยอะและส่วนแก้วขาวทรงสูงตรงนี้แทนก็จะเป็นประเภท
ครับ
ชาเขียวชาเย็นอย่างเงี้ยค่ะนมคาราเมลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เนี่ย ชอบไฟแก้ว
หลายเมนูเนาะ
ค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
เยอะค่ะหลายเมนูเลย
ครับไปดูข้างนอกไหม หรือว่าตากล้องไงข้างนอกก็ร้อนอยู่นะ
<laughs>
งั้นเราไปดู
ไป
มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยนะฮะ
ใช่ใช่อุ้ยสาวๆเยอะเสาร์อาทิตย์ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ welcome hi welcome ค่ะ
มาเราออกมาก่อนครับเราออกมาก่อน นี่อันนี้เผื่อใครไม่ชอบนั่งในแอร์นะครับก็มานั่งข้างนอกอย่างนี้ได้เลยเนาะ
เผื่อว่าช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยจะมีลูกค้าค่ะจะมีลูกค้ามา
นี่นั่งสบายๆเลยใช่ ครับ
แล้วเขาก็อยากแบบมานั่งโซนข้างนอกบ้างพี่ก็
แต่ตรงนี้ก็อย่างเงี้ยนะครับ
เพิ่งจัดวันนี้เสร็จวันนี้เองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้เนี่ยพี่ปลูกต้นไม้ไว้ในช่วงที่แบบหยุดร้านปิดร้านตรงตอนที่ช่วงก่อสร้าง renovate เนาะ
นี่ ครับ อันนี้เป็นงานอดิเรกด้วยไหมฮะ
ค่ะแต่ช่วงนั้นนี่เป็นงานประจำเลยนะคะทำทุกวัน
งานประจำพอร้านกาแฟเปิดกลายเป็นงานอดิเรกนะ
เอางานอดิเรกไปเลย
เป็นอีกมุมให้ลูกค้าได้นั่งแบบ ผ่อนคลายสบายๆด้วยเนาะ
ใช่ใช่เราชอบต้นไม้อะไรเราก็จะว่าแต่ละหนอนกิน อันนี้จะเป็นมุมของเล่นเพิ่งจัดเสร็จเมื่อกี้เหมือนจะรู้ว่าจะมา
มุมของเล่นเผื่อเด็กๆมาดู
มุมของเล่น <laughs> เอาไว้แบบถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยมันเป็นของสะสมค่ะ ของสะสมตั้งแต่เปิด Green Hut เมื่อ10 ปีก่อน
ชลงชเล็กมีหมดนะฮะ
ค่ะเนี่ย
แก้ว
M&M เลยนี่ก็แบบรถสะสม เงี้ยค่ะ
นี่ถ้าเกิดว่า ลูกค้ามาทานแล้วมีเด็กๆมาน้องๆมาเล่นได้ไหมครับ
อ๋อมาเล่นได้แต่เก็บที่เดิมได้นะ
เล่นได้เก็บที่เดิมนะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองช่วยดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับผม
อ่า ใช่ใช่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นของสะสมด้วยนะเป็นของสะสมของพี่เขานะครับแต่ว่า
เป็นของสะสมแต่เราก็อยาก
มีความหมายกับพี่เขาด้วย
เราอยากให้น้องๆได้อยู่แบบมากกว่าในกล่องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาโชว์อันนี้ก็โชว์ตั้งแต่ร้านเดิมนะตั้งแต่
ครับ
Green Hut 88
เป็นของรักแต่เราไม่ห่วงที่จะเอามาโชว์
เดิม ใช่ใช่ใช่อยากจะแบบว่าเออนี่นะเราสะสมตรงนี้น่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสีซีดหมดละ
หลายแบบหลายสไตล์ เนาะ คลาสสิกดีอ่ะ
ค่ะเนี่ยชอบ M&M เพราะว่าของเล่นเขามันน่ารักเออแล้วก็จะมีพวกแมคโดนัลล์เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้สะสมนานแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวมีหลายแบบหลายสไตล์เลย ชุด Star Wars
Star Wars นะนานแล้วเนาะ
โยด้าโยด้าสวัสดี
ของแมคโดนัลล์อ่ะ
นี่อะไรนี่อะไร
นี่ก็จะเป็นตู้เดิมของ คุณแม่
ครับ
ตู้ไม้สักอะตู้เก่าอะ
อ๋อ
โอ้ตายแล้วอันนี้ล้มยังไม่ได้ทำเลยแล้วก็จะเป็นของเล่นสะสมที่แบบเราเอาไว้ข้างใน
ครับผม
มีแมคโดนัลล์ค่ะ
เก็บไว้นะครับน้องๆหนูที่มีของเล่นเก็บไว้เผื่ออนาคตได้มาตั้งโชว์อย่างนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็แมคโดนัลล์นานละตอนนั้นตั้งแต่สมัยเรียนมชเชียงใหม่เอ้ยเรียนที่เชียงใหม่
ที่เขาแบบ ซื้อชุดนู้นชุดนี้แล้วมีของแถมให้อ่ะ โอ้โหสุดยอดอ่ะ
<laughs> เมื่อก่อนนี่แบบต้องแวะต้องอะไรอะเก็บไว้
ใครมีถั่วสุดยอดเลยนะครับเนี่ย
อืมอืม
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านดีกว่านะฮะโอ้โหนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผมน่าสนใจทีเดียวนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งทานเครื่องดื่มเนาะโอเคไหมเอาอะไรไหมเดี๋ยวมาดูไหมว่าอาร์ตเอาอะไรไหม
ได้ค่ะได้ค่ะโอเคค่ะ เอาอะไรดีสั่งอะไรดี
มาดู เชื่อไหม ผมนึกอยู่แล้วว่าตากล้องเราตาอาร์ตเนี่ยต้องเลือกอันนี้
ค่ะ
อันนี้เดาถูกแน่นอนชี้เลยจะเอาอะไร เอากล้องลงไปด้วยกล้องตามไปด้วย1ชิ้นนะครับ
ได้ค่ะช็อกโกแลตนะคะ
ช็อกโกแลตนะครับผม
ค่ะ
โอ้โหกะตอนแรกว่าจะนั่งดื่มอะไรแล้วก็อันนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ จะเล่นแมวโอ้เสร็จคนต่างชาติไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราหาที่นั่งตรงนี้ดีกว่าไหมตรงมุมนี้ ตากล้องนะครับให้ เป็นค่าจ้างตากล้องเป็น อะไรนะช็อกโกแลตใช่ไหม มานั่งนี่นั่งนี่ บอกไว้เลยว่าการจัดร้านของร้านที่นี่นะฮะก็ อย่างที่เพื่อนเห็นคือมันดู โปร่งโล่งสบายเนาะแล้วก็โทนสีเนี่ยสบายตา
ค่ะมาแล้วค่ะเค้ก
โอ้ยเสียวๆเลยครับ
ค่ะเค้กช็อกโกแลตนะคะ
เสียวๆเลย <laughs> นี่ครับตากล้องเราน้องอาร์ตนะครับหลานรัก นี่เขาก็นี่เป็นค่าจ้างของเขานะครับ ค่าจ้างเขาก้อนเบ้อเร่อเลยนะฮะร้านมันออกมาดูดีดูโปร่งโล่งสบายนะครับแล้วก็ สบายตา แอร์นี่เย็นสบายมากเลยและอีกอย่างก็ยังใกล้กับวัดร่องขุ่นนะครับผมนี่ก็นั่งตรงนี้นะนั่งดื่มอะไรไปนั่งดูวิว ของตัววัดร่องขุ่นไปด้วยนะ ตกแต่งสวยงาม เห็นไหม เมื่อกี้ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้โอ้ดี ล้างปากด้วยส้ม
ส้ม
<laughs> นี่นะฮะสวยงาม แล้วก็ราด อะไรนะ
ช็อกโกแลตทำไมครับ
ใช่ราดท็อปปิ้งเป็นช็อกโกแลตด้วยนะฮะ มาแล้วครับเอสเปรสโซ่ขอบคุณมากครับ เอสเปรสโซ่เย็นนะฮะ เสียงดังจังเลยตรงนู้นน่ะสงสัยเล่นแมวอยู่ <laughs> สุดยอดเลยอ่ะ นี่ฟินฟินโอ้โหกิ๊ดกากันใหญ่สาวๆ คือมันหวานปานกลางเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็นี่เป็น3 layer นะ ตัวช็อกโกแลตแล้วก็ตัวขนมปังใช่
เข้มเลยเข้มข้นมาก
แล้วตัวท็อปปิ้งเป็นไงบ้างครับรสชาติ
ท็อปปิ้งหอมมันทำให้แบบเหมือนมีน้ำมากขึ้นนะครับมันทำให้ลื่น
มันชุ่มเนาะ
เคี้ยวแล้วชุ่ม
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะ นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับผม ของวิววัดร่องขุ่นนะครับผมแล้วก็ ดื่มด่ำในรสชาติของกาแฟที่ดื่มอยู่ตรงนี้นะครับตากล้องของเราตาอาร์ตก็จะ
กิน
ทานช็อกโกแลตด้วยความบันเทิงเริงใจใช่ไหม
<laughs> ใช่เลย
เดี๋ยว เอาอะไรมาทานเนี่ย
อ่า
เครป
เครปเค้ก rainbow นะครับ อันนี้
สวยงาม ทานเลยไหม
ครับนี่ดูซอสของเขาก่อน นี่เป็นซอสสตรอเบอรี่นะครับ
ซอสสตรอเบอรี่นะยังไม่เห็นเนาะ
ครับ
ต้องให้มันแบบราดให้มันร่วงลงมาเนาะ
ครับสวยงาม
มันสวยงามนี่ ให้มันไหลแบบหล่นลงมาอย่างเงี้ยสวยงามเลยนะครับผม อ่ะเรามาทานเครปเค้ก rainbow กันดีกว่านะครับเดี๋ยวอาร์ตจัดก่อนเลย
โอเคครับอ่ะ เปิดเลย
เปิดเลย
มันจะ นี่ครับตัดผ่านชั้น layer ตัดผ่านชั้น layer ลองเลยเนาะ
ลองเลย นี่นะ ตัวซอสสตรอเบอรี่อ่ะคือเหมือน homemade เนาะ
ใช่ครับ
คือมันไม่ได้ออกหวานเปรี้ยวจี๊ดหวานเปรี้ยวเหมือน เราซื้อเป็นขวดเป็น
เหมือนซอสกระปุกอะเนาะ
เฮ้ยจริงเนาะเจ๋งเจ๋งเจ๋งอร่อยมากนะครับอันนี้แนะนำเลยเนาะตัว layer ข้างในก็มีสีแดงสีส้มเหลืองเขียว ฟ้าน้ำเงินนะครับไล่ลงมา
เป็น rainbow นะครับ
ใช่สวยงามมากเลย
ตามชื่อเขาเลย
นะเพื่อนๆดูเนี่ยคือจานของทางร้านน่ารักมากนะ เป็นถาดไม้อย่างนี้นะครับแล้วก็มี แผ่นรองเป็นกระดาษอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
สวยอะดูไอเดียดีนะฮะ เป็นไงครับกับเครปเค้ก rainbow อร่อยกว่าที่อื่น
ใช่มันอร่อยกว่าที่อื่นเพราะว่า layer ของมันเนี่ย มันไอแป้งของมันอะ มันจะหนุบหนับแล้วมันไม่แบบไม่เลี่ยนอะ ใช่จริงอร่อยจริง
ผู้เชี่ยวชาญด้านการกินนะฮะผู้เชี่ยวชาญด้านการกิน
อร่อยจริง
ถ้าเขาบอกว่าอร่อยก็คือต้องอร่อยนะครับผม
อ่าครับการันตีเลย
สถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งอย่างนี้ก็ต้องมีร้านกาแฟ ที่อันดับหนึ่งใกล้ๆกันด้วยเนาะถูกต้องไหม
ใช่ ใช่เลยใช่เลย
เพื่อนๆที่อยู่ละแวกใกล้ๆวัดร่องขุ่นก็มากันเที่ยวกันได้นะฮะแล้วก็ใครขับผ่านจะไปต่างจังหวัดแล้วผ่านเส้นทางตรงหน้าวัดร่องขุ่นก็แวะเข้ามาได้นะฮะ
ครับ
ง่ายๆครับติดถนนเลยน้องฟินๆก็น่ารักเนาะมันเป็นจุดเด่นอีกอย่างของร้านด้วยนะครับ
อืม
โอเคก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของร้านกาแฟเปิดใหม่ที่นี่นะครับ GreenhutCafe นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับมันใกล้กับวัดร่องขุ่นเพื่อนๆมาเที่ยววัดร่องขุ่น
ค่ะ
เหนื่อยแล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนครับมาแวะทานกาแฟทานอาหารเที่ยงอะไรได้เนาะมีมื้อเที่ยง
ได้ค่ะมีกาแฟอาหารเค้กค่ะ
ขนมหวานด้วยกาแฟเครื่องดื่มเยอะแยะหมดเลย ยังไงก็ ช่วยพูดฝากร้านนิดหนึ่งนะครับผม
อ่าค่ะก็ขอฝากร้าน Green Hut Coffee นะคะเพิ่งเปิดใหม่ค่ะ อยู่หน้าวัดร่องขุ่นนะคะติดอยู่ติดถนนฝั่งหน้าโบสถ์ตรงนี้เลยนะคะผ่านไปผ่านมานะคะก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวขอบคุณมากนะครับที่วันนี้ที่
ค่ะค่ะยินดีค่ะน้องต่อ
พามาชมร้านนะครับผม
ขอบคุณมากมาแบบไม่ตั้งตัวเลยขอบคุณมาก
เราไม่มีสคริปต์แล้วเราด้นสด
มีเซอร์ไพรส์
<laughs> เรามาแบบด้นสดนะครับผม
<laughs> ค่ะขอบคุณมากๆเลย
มีทั้งมี Wi-Fi และให้ลูกค้าด้วยเนาะ
มี Wi-Fi ค่ะมีเพลงเบาๆค่ะแอร์เย็น
จุดเด่นก็อย่างที่กล่าวมานะครับผมก็ร้านดูโปร่งโล่งสบายอาหารการกินเยอะแยะหมดแล้วก็มีน้องฟินๆคอยต้อนรับเพื่อนๆที่มา
ๆค่ะมีน้องแมวตอนนี้เป็นดาราของคาเฟ่แล้วค่ะ
แวะด้วยนะเป็นดาราด้วยนะโอ้
คอยต้อนรับอยู่
โอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ